กระทรวงกลาโหมขอเชิญชวนกำลังพลชั้นผู้น้อยเข้าร่วมโครงการสวัสดิการที่พักอาศัยข้าราชการ กระทรวงกลาโหมเปิดโอกาสให้กำลังพลชั้นผู้น้อยได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ด้วยการจัดสร้างโครงการสวัสดิการที่พักอาศัยข้าราชการกระทรวงกลาโหมขึ้น ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการด้านที่อยู่อาศัยของกำลังพล และพัฒนาสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ด้วยการสร้างบ้านพักอาศัยที่เหมาะสมให้กับกำลังพลชั้นผู้น้อยหลังเกษียณอายุราชการ โดยมีโครงการนำร่องทั้งหมด เจ็ด พื้นที่ได้แก่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดชลบุรี เขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร และจังหวัดปทุมธานี สำหรับคุณสมบัติและเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ หนึ่ง เป็นข้าราชการลูกจ้างประจำ ข้าราชการพลเรือนกลาโหม ข้าราชการบำนาญในสังกัดกระทรวงกลาโหม สอง รายได้ต่อครัวเรือนไม่เกิน สี่หมื่นสามพัน บาทต่อเดือน สาม สามารถเข้าร่วมโครงการได้ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ สี่ ผู้เข้าร่วมโครงการต้องยอมรับเงื่อนไขสิทธิการเช่าในระยะเวลา ห้า ปี ห้ามโอนสิทธิการเช่าให้แก่บุคคลอื่น ยกเว้นกรณีเสียชีวิต สามารถโอนสิทธิการเช่าให้แก่บุพการี ทายาท ผู้สืบสันดาน หลังจากระยะเวลา ห้า ปี สำหรับผู้ที่เกษียณอายุราชการ หรือลาออกก่อนเกษียณอายุราชการ แต่ยังผ่อนไม่ครบจำนวน ต้องยินยอมให้หักเงินบำเหน็จ หรือเงินบำนาญรายเดือนจนกว่าจะครบจำนวน สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อน กรอบระยะเวลาดำเนินโครงการคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป โดยใช้เวลา หนึ่ง ปี หก เดือนถึง สาม ปี ขึ้นอยู่กับขนาดของโครงการ โดยผู้ที่สนใจขอให้กรอกข้อมูลในแบบสำรวจความต้องการที่อยู่อาศัยจาก คิว อาร์ Code ที่ปรากฏด้านหน้าด้วยนะคะ